สวัสดีค่ะ เพื่อนจากช่อง A Cup of Love นะคะ วันนี้เพื่อนจะมาแบ่งปันถ้อยคำที่เราจะใช้ยืนกรานเพื่อเพิ่มความมีคุณค่าในตัวเองค่ะ คนบางคนนะคะ จะใช้คำพูดกดลดค่าตัวเอง ซึ่งเป็นเสียงในหัวที่เราใช้มันมาตั้งแต่เด็ก หรืออาจจะเป็นเสียงของพ่อแม่ที่เคยว่าเราตอนเด็กทำให้เรารู้สึกไม่มีคุณค่าและก็ต่ำต้อยกว่าคนอื่นนะคะ แต่วันนี้เพื่อนจะมาบอกถ้อยคำที่คุณสามารถใช้พูดกับตัวเองย้ำๆซ้ำๆทุกวันค่ะ ในตอนเช้าและตื่นนอนนะคะ คิดในใจหรือว่าเขียนหรือพูดออกมาเป็นเสียงดังก็ได้ค่ะ ฉันคู่ควรที่จะได้รับความรักและความนับถือจากตัวเอง ฉันคู่ควรที่จะได้รับความรักและความนับถือจากคนอื่นๆ ไม่ว่าฉันจะเคยเชื่ออะไรในอดีต ตอนนี้ฉันยอมรับหมดใจว่าฉันเป็นคนที่น่ายกย่องและมีค่า มีความรักและความมั่งคั่งอยู่ในจักรวาลตั้งมากมายมหาศาล แล้วฉันก็มีค่าคู่ควรกับการได้รับทุกสิ่งที่ฉันปรารถนาด้วย ฉันจะดึงดูดความรักและความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตตอนนี้เลย ฉันเรียนรู้ที่จะเข้าไปแทรกแซงความเห็นที่ตำหนิตัวเองอยู่เสมอ ฉันสร้างพลังงานที่ยืนกรานกับตัวเองและวิเศษมากขึ้นมาในความคิดของฉัน ฉันเข้มแข็ง ฉันมุ่งมั่น ฉันสามารถสร้างชะตาชีวิตของตัวเองได้ในตอนนี้ คุณภาพและพลังงานของชีวิตฉันขึ้นอยู่กับตัวฉัน กำหนดโดยความคิดที่ฉันเลือกที่จะคิดและสิ่งต่างๆที่ฉันเลือกเอง คุณภาพและพลังงานของความสัมพันธ์ของฉันขึ้นอยู่กับตัวฉัน กำหนดโดยการที่ฉันปฏิบัติกับตัวเองและพูดกับตัวเองอยู่ทุกวัน ฉันเชื่อตัวเอง ฉันยอมรับตัวเอง ฉันจะดึงดูดคนอื่นที่ยอมรับและเชื่อในตัวฉันเช่นกัน ฉันเรียนรู้ที่จะยอมรับและรักทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับตัวฉัน ฉันนั้นล้ำค่า ฉันไม่เคยดูถูกตัวเองในทางไหนๆทั้งสิ้น ฉันคู่ควรกับความรักของฉันเอง ฉันมีทุกสิ่งที่ฉันต้องการในการสร้างพลังงานที่จะดึงดูดสิ่งเยี่ยมๆเข้ามาหมดแล้ว ตอนนี้ฉันรู้เช่นนั้น ฉันเลือกที่จะเชื่อแต่สิ่งที่ดีที่สุดเกี่ยวกับตัวเอง มันคือความจริงของฉัน ฉันคู่ควรที่จะได้รับความสุข ฉันเลือกที่จะมีความสุข ความสุขกลายเป็นวิถีชีวิตสำหรับฉัน ฉันปลดปล่อยการตำหนิตัวเองออกไปจนหมด มันก็เป็นแค่นิสัยเก่าๆเท่านั้นแหละ ตอนนี้ฉันอ้าแขนรับความรักเข้ามาเต็มๆ ตอนนี้ฉันเลือกที่จะมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับตัวฉันและชีวิตของฉัน นับแต่นี้ไปทุกอย่างที่ฉันพูดคิดและทำจะอุทิศให้กับการส่งเสริมพลังงานแห่งความรักที่อยู่ในตัวฉันและในชีวิตของฉัน ลองเอาถ้อยคำเหล่านี้นะคะ จะเปิดฟังหรือว่าจะฝึกพูดกับตัวเองย้ำๆทุกวันก็ได้ค่ะ แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าคุณสามารถที่จะคิดบวกกับตัวเองเพิ่มขึ้นได้ค่ะ